กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็เหมือนกฎหมายแท้งอ่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนกฎหมายแท้งอ่ะ
ทำแท้งกฎหมายทำแท้ง
หนึ่งมันไม่เกี่ยวกับมึง
ค่ะ
เพราะมึงเนี่ยเป็นผู้ชาย
อ่าใช่เป็นเรื่องของสตรี
กฎหมายฉบับนี้ไม่เกี่ยวแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนอ่ะถ้าเผื่อว่าใครไม่จาบจ้วงนะครับ ประมุขแห่งชาติใดชาติหนึ่ง
ค่ะ
หรือไม่จาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ แห่งราชอาณาจักรไทยแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าคนที่มันพูดขึ้นไปพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่จะ พูดง่ายว่าใช้สำนวนที่เหน็บแนม นะครับในเชิง
ค่ะ
หมิ่นจาบจ้วงเพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองก็เกิดขึ้นในสมัยในวีระมุกสิพงศ์ถูกไหมครับที่หาเสียงที่ขอนแก่นสองวาระ
อืมค่ะ
ก็คือพูดง่ายว่าเป็นการเปรียบเทียบนะว่าตัวเองเนี่ยขยันขันแข็ง
ค่ะ
นะครับ หรือดาตอร์ปิโดเนี่ยใช้คำหยาบคายเปรียบเทียบในเชิงหยาบคาย
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่ง จตุพรพูดถึงกระสุนพระราชทานซึ่งศาลเนี่ยนะครับก็พูดง่ายว่า ไม่ได้เอาเรื่องเอาราว
ค่ะ
นะครับแต่อยากจะบอกกับประชาชนชาวไทยว่า อาวุธกระสุนเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวไม่ต้องพระราชทานหรอกครับ อาวุธกระสุนเป็นอัตราอยู่ในหน่วยทหารทั้งหมดแล้ว ทหารทุกคนมีอาวุธประจำกาย นะครับมีอาวุธประจำกายตามอัตราที่กำหนดไว้ ในกฎหมาย ในระเบียบปฏิบัติของกองทัพแต่ละกองทัพ สอง อัตราอาวุธกระสุน หรือเครื่องกระสุนที่ได้รับมอบก็จะได้รับมอบ ทุกครั้งที่ออกปฏิบัติการไปลาดตระเวนเขาก็จะให้อาวุธกระสุนจำนวนหนึ่งออกมาปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย นะครับในพระราชกำหนด การบริหารราชการแผ่นดินในภาวะฉุกเฉินเขาก็มอบ อาวุธให้
ค่ะ
อาจจะเป็นกระสุนปลอมก็ได้กระสุนหัวยางก็ได้หรือจะเป็นหัวกระสุนจริงก็ได้ที่เขาประกาศว่าเป็นเขตใช้กระสุนจริงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แหละครับไม่คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นการมันเป็นการ
ตัวหน้าที่อยู่แล้ว
ครับไอการที่ ไอคนนี้มันมาพูดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันต้องการที่จะสร้าง นะครับกระแสความเข้าใจผิดในมวลชน ว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทานอาวุธนะ
อืม
พระราชทานกระสุนนะให้มาปราบพวกเสื้อแดงแต่บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
อาวุธกระสุนอาวุธปืนอาวุธประจำกายของทหารนั้น มีกำหนดไว้ในอัตรา นะครับมีกำหนดไว้ในอัตราที่จะ มอบให้ทหารไปใช้ปฏิบัติการ มีอัตราอาวุธกระสุนหรือเครื่องกระสุนที่จะมอบให้ทหารไปปฏิบัติ ทำตามหน้าที่ใน ในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะตอนนี้เราเห็นแล้วแหละว่ารัฐบาลก็ไม่ได้มีการดำเนินการหรือว่าเคลื่อนไหวอะไรเลยเพื่อการปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์แต่คนไทย กลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่ด้วยนะคะอาจารย์จริงๆก็หลายกลุ่มแหละนะคะแต่ว่าวันนี้อยากจะพูดถึงสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะคะรวมไปถึงเครือข่ายภาคประชาชนไทยกลุ่มพลังพลังธรรมาธิปไตยเกษตรกร สภาเกษตรกรไทยด้วยก็คือประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่ท้องสนามหลวงนี้นะคะรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหน้ากากขาวที่ตอนนี้ออกมาอย่างชัดเจนมากว่ามีการดำเนินการต่างๆเพื่อการปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้
ครับ
อาจารย์มีความเห็นยังไงบ้างคะ
คือประการแรกเลยก็ต้องขอชื่นชมและยินดีกับ หน้ากากขาวทุกท่านเลยนะครับ ท่านเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญ ท่านเป็นปรากฏการณ์การเมือง ภาคประชาชนที่สำคัญ นะครับ ท่านจะต้องใช้สิทธิ์ของท่าน แสดง พลังของท่าน สื่อให้เห็นความในใจของท่าน สื่อให้เห็นว่า นัยยะสำคัญนั้นเนี่ย ความสามานของรัฐบาลนี้ เป็นสิ่งที่ท่านไม่ต้องการ นะครับเป็นสิ่งที่ท่านไม่ต้องการ ท่านได้ใช้หน้ากากขาวหรือหน้ากาก กายฟอก หรือ V for Vendetta หรือ V for Thailand ในปัจจุบันนี้
ค่ะ
แสดงให้เห็นบ่อยๆเยอะๆแล้วก็เคลื่อนไหวในเชิงพลวัตให้รัฐบาลนี้ได้ตระหนักว่า ฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันต้องไปสักทีแล้วนะครับความเสียสละ แค่วันละไม่กี่ชั่วโมงแต่มันสามารถจะสร้างแรงกระแทก ครับแรงกระแทก ที่มีพลังมหาศาล อีกประการหนึ่งสำหรับการเสียสละ เริ่มต้นด้วยนะครับจากกลุ่มที่เดินทางไป ประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
ไปกรุงเฮก
ค่ะ
ศาลโลกที่ได้ขึ้นมากล่าวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ยื่น สี่หมื่นเออสี่แสนหกหมื่นรายชื่อ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่สามสิบสองท่านที่เดินทางไปกรุงเฮกเนี่ยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะเมื่อปีที่แล้ว
ได้เสียสละ นะครับทุนทรัพย์ส่วนตัว แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไร มากมายนักแต่ว่า
แสดง
น้ำใจ นะครับ
ค่ะ
กระแสเลือดที่มัน ที่มันอะไรล่ะที่มันเดือดปุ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 ดในความรักชาติเนี่ย
อยู่ในร่างกายอืม
จนกระทั่งยอมเสียสละทุนทรัพย์ส่วนตัว
ค่ะ
เดินทางด้วย ทุนทรัพย์ส่วนตัวไปประกาศศักดาว่าข้าไม่ต้องการอำนาจ
ศาลโลก
ศาลโลกนะครับเป็นตัวแทนคนไทยณตอนวันนั้นเนี่ยนะครับมีรายชื่อแค่หยิบมือหนึ่งเป็นแสน
ค่ะ ใช่
บัดนี้เนี่ยนะครับจาก
สี่แสนหกหมื่นรายชื่อค่ะท่านณ
ครับ ณตอนนั้นณวันนั้นนะครับ
วันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้ห้าสิบห้า
ครับ ครับเป็นสี่แสนรายชื่อแต่วันนี้เนี่ยมันห้าล้านหนึ่งแสนรายชื่อ
โห
นะครับก็แสดงว่าในช่วงปีเดียวนะครับในหนึ่งปีในครบรอบหนึ่งปีของการแสดงพลังต่อต้านอำนาจศาลโลกปฏิเสธอำนาจศาลโลกนั้นเนี่ยมันพัฒนาในเชิงพลวัตที่มีความรุนแรงแล้วไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็กลุ่มที่อยากจะต้องแสดงถึง ความชื่นชมนะครับชมเชยสรรเสริญก็คือกลุ่มพลังธรรมาธิปไตย
ค่ะ
กลุ่มเครือข่ายเกษตรกรแห่งชาติ
ค่ะ
เกษตรกรไทยแห่งชาติ ที่สละความสุขส่วนตัว นะครับมานอน กลางดิน
ค่ะ
กลางแผ่นคอนกรีต ครับแล้วก็ภายใต้
กลางแดด
สายฝนพายุฝน
ใช่ฝนด้วยแดดด้วย
นะครับ ตรงนี้ผมขอ เรียนด้วยใจว่า ครับหัวใจผมยังไม่ถึงครึ่งของท่านเลยนะครับหัวใจผมไม่ถึงครึ่งของท่าน
ค่ะ
ไม่ว่าผมจะเสียสละอย่างไรก็ได้ไม่ได้ครึ่งของท่านดังนั้นผมจึงขอชื่นชมและสรรเสริญในความเสียสละของท่านตรงนี้แหละครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะ
จะบอกกับคนไทยทั้งชาติว่า ความเสียสละคืออะไร แล้วเราต้องการความเสียสละนี้
อืม
มาเป็นปรัชญา ของการที่จะสร้างการเมือง ของประเทศไทยนี้ให้ได้ในอนาคตนักการเมืองต้องเข้ามาด้วยพลังของการเสียสละ
ค่ะอาจารย์ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์อาจารย์พูดมาแล้วถึงเรื่องของพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดถ้าอาจารย์จะให้จะให้ท่านวัชระช่วยให้กำลังใจ หรือว่า ให้ความมั่นใจกับคนไทยที่ตอนนี้ยังดูสถานการณ์ดูลาดเราว่าง่ายๆท่านจะบอกเขาว่าไงดีคะ
ครับก็ โอกาสเป็นของท่าน โอกาสรักชาติเป็นของท่าน นะครับท่าน ออกมาในวาระที่ท่านต้องการไม่ว่าจะออกในเชิงของ ปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หน้ากากขาวก็ได้
ค่ะ
หรือจะมาร่วม กับมวลชน นะครับ มวลชน ที่มีพลัง ความเสียสละอย่างใหญ่หลวงนี้ที่ท้องสนามหลวงนั้นก็จะเป็นพระคุณต่อประเทศชาตินะครับแล้วก็วันนี้ผมอยากจะอ่านโครงหนึ่งบท
ค่ะ
แต่งโดย น้องชายแท้ๆของผมชื่อ วรฤทธิ์ฤทธาคนี
อืม
วรฤทธิ์ฤทธาคนีนั้นเป็นน้องชายแท้ของผมเป็นจิตรกรอิสระนะครับมีรูปภาพ ที่อยู่ในวงการของศิลปะของประเทศไทยนะครับ เบญเบญจางคประดิษฐ์น้อมนมัสการ พระแก้วมรกตบรมยานพระพุทธเจ้า อาราธนาพระกรุณาทานบริสุทธิ์ หลากไหลโลมชื่นเร้าราชล้านสนามหลวง ตั้งจิตน้อมนบไหว้พระสยามเทวา ที่ราชอีกเทพพยดาทุกคามถิ่นแก้ว ช่วยปกปักรักษาราชสนามหลวงรอดพ้นภัย ลุอุดมคติเพื่อชาติแพ้ว อยู่ยั้งทำสมัย ตั้งจิตน้อมนบไหว้ พระหลักเมือง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ประเทืองแหล่งล่า เมตตาช่วยราชฝืดเคือง กายจิต มาอยู่สนามหลวงหมายพึ่งฟ้าหลักมั่นเมืองฐาน มหาอนันตราชแก้วประชาธรรม มาเถิดร่วมชีพค่าคำตื่นรู้ กู้ชาติจากมารสาริยำใจบาปณจุดรวมพลการกอบกู้มังคละล้ำสนามหลวง ขอบคุณราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับพลอากาศโทวัชราฤทธาคณีด้วยขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะช่วงต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์สมศักดิ์โกสายสุขนะคะวันนี้ท่านจะมาพูดคุยว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับสถานการณ์ความปลอดภัยของประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั้งชาตินะคะทั้งในส่วนของชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินก็ดีค่ะส่วนว่าจะเป็นอย่างไรท่านจะมีรายละเอียดเช่นไรนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยเพราะเรากินข้าวเป็นอาหารหลัก
อ่า อ่าแต่ทีนี้เวลามีการทุจริตที่ประชาชนกำลังตรวจสอบทุกสถาบันเนี่ยลงตัวเลยว่า
ค่ะ
ทุจริตกับเรื่องข้าวกับเรื่องน้ำ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเป็นความเป็นความตายของประเทศแล้ว
เรื่องน้ำก็คือไปทุจริตเรื่องท่วมไม่ท่วมจะทำยังไงให้ไม่ท่วม
อ่า อ่า
บริหารจัดการน้ำยังไงให้ได้เงิน
อ่า ใช่แล้วสุดท้าย
ค่ะ
คนที่ทำนาก็ยังจนอยู่แล้วก็จนมากขึ้น
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่ ความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินจะเห็นนะครับว่า ถ้าเราดูประวัติ เวลารัฐบาลที่ไม่เป็นประชาธิปไตย เมื่อในสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดร.สนองก็โดนฆ่าตาย
ค่ะ
ถนองบุญโดทยาน
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อเหตุการณ์พฤษภา ปีสามสี่ เพื่อนลุงนะธนงโพอ่านก็หายไป จนวันนี้ยังไม่เจอเลย
หาไม่เจอ
มาตายก็ตายแน่แล้วเหมือนกันก็ลักษณะคล้ายๆกัน
สาบสูญไปเลย นานขนาดนี้ค่ะ
นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็มีเจริญวัดอักษร
ค่ะ
กรณีเรื่องต่อต้าน บ่อนอกหินกรูด
อืมค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
อ่าก็ถูกนี่ประชาชนชาวบ้านธรรมดา
ค่ะ
แล้วเมื่อปีสี่เจ็ด สิบสองมีนาคมสมชายนิรภัยจิต
ชื่อดังเลยทนายท่านนี้
ก็ในสมัยรัฐบาล อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ
ค่ะ
ก็หายไป นะครับแล้วก็ พอมาถึง เอกยุทธ
อัญชันบุตร
อาชันบุตรนี่เมื่อเมื่อวันที่เจ็ด
ค่ะ
เห็นไหมครับวันนั้นก็ ลุงขึ้นก็ไปพูดเวทีบอกว่าจาก ประสบการณ์จากการวิเคราะห์เชื่อว่าตายแล้ว
ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
ก็เป็นแล้วก็ลักษณะก็ออกมา
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เราจะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่บุคคลที่เสียชีวิตในขณะที่มีผู้บริหารบ้านเมืองลักษณะนี้จะมีพฤติกรรมหลายๆอย่างที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
ค่ะ
นี่บ้านน้องชัยวัฒน์ก็โดนระเบิดใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ่าก่อนหน้านี้บ้านอาจารย์เจิมศักดิ์ก็เคยเดิน
ค่ะ
มันมันโดนกันมาเกือบหมดนะไอ้ไร
ค่ะก็โดนก่อกวนรังควานกันตลอด
อ่าแล้วรายการคนที่ถูกข่มขู่คุกคามแต่ไม่พูดอ่ะไอ้พวกนี้ทนอึดไม่พูดก็เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ก็มีอีกใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าสภาพการแบบนี้ ในสังคมประชาธิปไตยนั้น หลักใหญ่ ผู้บริหารประเทศนั้นต้องประชาชนต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้
ค่ะ
ต้องตรวจสอบได้
อืม
แม้จะไม่ชอบอะไรแต่เขาจะไม่ทำร้ายแต่ว่ามาโต้มาถกมาเถียงกัน
ค่ะ
แล้วก็ให้เขามีโอกาสได้พูดแล้วก็ใช้เหตุผลหมากล้างกันว่าอะไรจริงไม่จริง อ้าว เรื่องจำนำข้าว
ค่ะ
ทุกสถาบันนะครับออกมาชัดเจนจนหมดแล้วแม้กระทั่งว่า
ขาดทุนแน่ๆค่ะ
มูดี้อะไรออกมาหมดแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูก เราก็เอาเรื่องไปให้ปปชหมดแล้วแต่ว่า
ค่ะ
พอปปชขอเอกสารกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ไม่ให้
ใช่
นะครับก็ไม่ให้ แล้วก็สิ่งที่มหัศจรรย์ที่เพิ่มขึ้นในยุคปัจจุบัน เราจะเห็นนะครับว่า นักโทษที่หนีคดี ผมย้ำนะครับคดีที่โกงเงินภาษีประชาชนไปเนี่ย
ค่ะ
ที่หนีไปต่างประเทศ
ค่ะ
เอาเงินมาให้ตำรวจ
อืม
ว่าให้ไปจับ
สิบล้าน
ใครชายชุดดำที่
ไปเผา
ไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพเนี่ยเป็นใครเอาไปเลยยี่สิบล้าน
ค่ะ ใช่
เอามากองต่อหน้าตำรวจ
ค่ะ